สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สาม Full Blast นะฮะ วันนี้เราก็มาจะมาเล่นในเนื้อเรื่องกันนะฮะ ก็มาดูกันว่าในเนื้อเรื่องมันจะโหดแค่ไหน มันแค่ไหน ฮาแค่ไหนนะฮะ เสียงอาจจะเบาไปนิดก็ขออภัยนะฮะ แต่ก็ตามเคยฮะ เล่นกันในคอมฮะ stream กันในคอม จะมาเล่นกันสดๆเลย สดๆร้อนๆเลยขอปลาหมึกที่นึงทุย ใช่ที่ไหนล่ะ เอ่อ ผมสารภาพเลยนะ ว่าอ่านอังกฤษไม่ออก เพิ่งอยู่ป หก เองอะ แปลสมุดก็คงไม่ไหวข้ามเถอะฮะ ไปต่อเถอะฮะ อู้ยฉากโหด ฉากโหด โอ้ อื้อหือ โหดโดยแต่
I won't let you destroy this.
เอาแล้ว เอาแล้ว บอลสถาน มินาโตะใช้ยันย้าย เคลื่อนย้าย อุ๊บ นั่นแหละ เจ๋ง ตูม กลายเป็นโกโก้คัน ข้ามเลย <laughs> บทแรก
Prologue.
เก้าหางโจมตี
Nine Tails attacks.
โอ้โห นี่ อ๋อ ตอนที่มินาโตะ นั่นไง ว่าแล้ว
My attack passed right through him. What was that jutsu?
เอ่อ มีให้เลือกอยู่สองทางนะ มันเป็นเกมที่เลือกไว้สองทาง อันนี้
Who is that guy?
จะเหมือนแบบปิดทองหลังพระนะฮะ ทำประโยชน์ไว้ในภายหลัง แต่นี้จะ เป็นฮีโร่ปกป้องหมู่บ้านนะ
The village. Is it all right?
แต่ว่าสำหรับบางคนนั้นจะเห็น legend กันอยู่แล้ว เราจะเล่นใน legend กันดีกว่านะฮะ คนนี้ก็ คือ อูจิฮะ
I'm worried about the village.
มาดาระนั่นเองนะ น่ากลัวมาก
How did you get this far in just the blink of an eye?
อะไรไม่รู้
Who are you? Why are you attacking the Leaf?
นายเป็น ใครทำไมถึงต้องโจมตีหมู่บ้านแห่งนี้
What good would it do if I told you?
อะไรไม่รู้อะ
You'll all be finished off in no time anyway.
มา Nine The Nine Tails Attack มา แล้ว
There is no hope for you.
นี่คือเชือกอะไรเพื่อเพื่อนาย อะไรไม่รู้แหละเล่นไปเถอะ เอ้ย
Who has the power to control the Nine Tails and can slip in and out of the Hidden Leaf Village.
อ่ะย่า ย่า ย่าจ้าจ้า
As far as I know,
นี่
there's only one person who fits that description.
กระสุนวงจักรต่อเนื่อง
Don't tell me.
โอ้โห
Are you Madara Uchiha?
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
Hmm. What do you think?
ป้องกันไม่ทัน หยุด นี่คือการปล้น นี่ เจอกระสุนวงจักร เป็นไงล่ะ โอ๊ย อีกทีหนึ่ง อย่าจ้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 าอ๋อถอยไปหลังแล้ว
You seem concerned about the village.
You seem concerned about the village. ไม่รู้ฮะ
But that doesn't mean you can let me out of your sight, does
แต่ ข้ามไปเถอะ มา รุ่นสามฮิรุเซน นานก้าวหางอะตูม ระบบคมชัด เอช ดี ดอท คอม <laughs> อุ้ยน่ากลัวอุ้ย
At this rate, the Hidden Leaf Village will be...
ถ่วงเวลาไว้จนกว่าหน้ารุ่นสามจะมา ไม่ต้องรีบร้อน
Lord Third!
รุ่นสาม
We can't shy away, no matter how powerful the force we face.
ท่านรุ่นสาม สินะ พวกเรา จะไม่มีทาง
We have a village to protect.
พวกเราจะต้องปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้
Let's go.
ไปกันเลย
Now's the time to gather our forces and drive this thing out of the village.
เพื่อหมู่บ้าน เอ้ย ออกไปจากหมู่บ้าน
Yeah!
นี่แหละฉากที่โหด ฉากที่โหดเหี้ยมมาเท่ากับ ฉากที่โหดเหี้ยมที่สุดนะ เออ เป็นที่สองมากกว่า ตอนที่สู้กับก้าวหางนี่แหละ โหดสุดๆเลย อีกตอนนึงเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันดีกว่านะฮะ
Let the battle begin!
อึบอะชึบ โอ้ โอ้ ฟัก มาทางนี้ก้าวหาง โอ้โห โอ้โห ปิวเลย นี่นะ นี่นะ กด บี เรียบร้อย ทางนี้ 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 โอ้โห ชิบหายแล้ว
Lord Third, the Nine Tails is starting to act sluggish.
เออ นี่ อื
It should be feasible to engage in close combat.
ม อืม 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 โอ้โห เจ็บจอร์ดกันเลยทีเดียวนะฮะ อึบ อะชึบ อะชึบ
It's coming! Take cover!
อะชึบ โอ้โห อือหือ ขอโทษ ไม่รู้ฮะ คาถาเพลิงชื่ออะไรไม่รู้ โอ้ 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 ฟัก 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 ไม่ได้อยากกินฟักนะฮะ ฟัก ฟัก ฟัก
Choza Akimichi has arrived.
คาถาเพลิง โอ้โห โอ้โห โดนคาถาแค่นี้ก็ปิวเลยเหรอ โอ้ย บอลสัตว์หาง โอ้ ฟัก โจจิอยู่ไหนล่ะ โจจิสั่ง นี่ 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 นี่ไง อาคิมิจิโจสะ คา คาถา คาถาขยายร่างมหายักษ์ อุ้ย อุ้ย โจจิ โจจิ นี่เป็นโหมดมินิเกมนะฮะ ถ้าดาวขึ้นเนี่ยจะเป็นโหมดมินิเกม อันนี้ให้หมุน เอื้อ ยาของตระกูลอาคิมิจิมีผลข้างเคียงนะฮะ เป็นยาที่ตระกูลอาคิมิจิใช้ในการขยาย ใช้วิชาขยายร่างนะฮะ
Lord Third,
อือ
I've received word that reinforcements from the Inuzuka clan will arrive at any moment.
อือ นี่ นี่ เอาลุย ซุปเปอร์คาถาเพลิง
New sir, the Inuzuka clan has arrived.
เรียบร้อย คาถาเพลิง
Sorry, sir, we kept you waiting.
โอ้ย โอ้ย ตระกูล เอ๊ะ ตระกูลอะไรวะลืม
Yes, sir.
นี่ เขี้ยวประสานเขี้ยว เป็นท่าที่ใช้กันในตระกูลอาคิมิจิโจซา เอ้ย เฮ้ย ตระกูลอะไรวะ ลืม ตระกูลอะไรอะลืมอะ ขอโทษ ขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะฮะ ผมลืมจริงๆ
It looks like the attack damaged the Nine Tails,
เอาละเก้าหางเก้าหาง
but
Even with that assault,
โอ้โหซัดไว้ก่อน
inflict fatal damage.
ขอทน
A message from Shikaku. He's almost ready to go ahead with the operation.
ขอทนย่อมาจากคาถาเพลิงนะ
Good. Don't let up the attack until he's
โอ้ย บอลสัตว์หาง
Yes, sir.
โอ้ฮึบโอ้โหเต็มเต็ม นี่
Now's our chance to hit it at close range.
นี่ นี่นี่คาถาเพลิงโอ้โหโอ้โหซีดกันเลยทีเดียวอือ
It's coming!
อือ
Take cover!
เอ้ยเกือบไม่ทันอืมย่าอย่าฟาดฟาดฟาดสิโอ้โหอือยัดเลยโอ้โหจิถึงกระดูกไปทางนู้นไปทางนู้นอ้าวไอ้เก้าหางไอ้เก้าหางรีบไปบอกเนื้อเรื่องตอนนี้คนอื่นเขาก็ไม่รู้ในตอนหลังนะเสยังบอกไม่ได้หรอกอึ๊บอืมผมคุยคนเดียวนะอย่าไปใส่ใจยังมีอีกลูกหลบไม่ทันโอ้โห
Now's our chance to hit it at close range.
เอตระกูลนั่นอยู่ไหนล่ะตระกูลนาระจ๋าตีก่อนตีก่อนตีก่อนไป
A message from Shikaku Nara.
ตี ก่อนจาก ตีก่อนจาก
He's ready for an all-out attack.
All right, launch the operation.
Let's go.
เออตระกูลตระกูลชิคาคุนะฮะเป็นตระกูลของชิกามารุอ้าวตระกูลผู้ใช้คาถาเงานะฮะคาถาเงารัดคอ
Choza.
อาคิมิจิโจสะนั่นเองปึ๊บอือหือก้าวหางบอกจุกเลยอ่ะ
Inoichi!
ตระกูลอิโนอิจิเอ้ยเออถูก แล้ว
Now we'll launch an offensive.
เอ้ยยามานากะโอ้ย
Him all at once, everyone!
ว้าตระกูลยามานากะเป็นตระกูลที่ใช้พลังสื่อสารนะฮะเชื่อหมู่บ้านเรืองแสงเนี่ยกระจายจักระแล้วก็ปล่อยคาถาเพิ่มโอ้โหโอ้โหโอ้โหดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟโอ้โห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 แตกที่เก้าหางอะดอกไม้ไฟแตกที่เก้าหางโอ้โหคาถาลมดาวกระจายเพียบระเบิดโกโก้คันกันเลยทีเดียวโอ้ชนะกันไปแล้วในจังหวะนี้ The S กันเลยทีเดียวโอ้โห ถ้าอืดก็ขออภัยนะ
Now!
ฮ่าฮ่าตอนนี้แหละ
Is this a contract seal?
นี่คืออะไร เนี่ย
The Nine Tails is no longer yours.
คาถาอะไรคาถาปลดผนึก
I have to win. I can't lose this battle.
ฉันจะต้องชนะ ฉันจะไม่แพ้ในการต่อสู้นี้ แปลได้บางเรื่องเนี่ย อ้าวแล้ว การควบคุมหายไปแล้ว
Let the battle begin!
อ๋อ
It seems your title isn't just for show,
โอ้
Fourth Hokage.
อ๋อ ตอนนี้นี่เอง ทะลุไปเลย บี้ไว้ไว้บี้ พอมันจะจับตัวแล้วปุ๊บ อื้อหือ เฮียโตะ สายฟ้าเหิน แกะ แกะกันเลยทีเดียว
Flying Raiju, level two.
ไฟอิงเลยจีเลเวลสอง สายฟ้าเหินเลเวลสองนั่นเอง ปึ๊บ ลุย ขอคืน ขอคืน ที่ทำเมื่อกี้ด้วย มานี่ เจอซ้ำสอง โอ้โห ฝนจะกะ ปึ๊บ จุ๊บ จบ
You're worthy of your title, Fourth Hokage.
จบ ข้ามเถอะ แปลไม่ออกแล้วนะ ปวดหัวแล้วจริงๆ อ่า สำหรับก็ สำหรับคราวนี้ก็จบกันไปอย่างสวย ก้าวหางก็ปลิวติดกับหมู่บ้านแล้ว
We've driven him out of the village. Now keep at him, one after.
ฉากนี้ไม่ซึ้ง ฉากนี้ก็ไม่ซึ้ง
Minato, you teleported the Nine Tails with you?
มินาโตะ นายย้ายเก้าหางไปไว้ที่ไหน
Over there!
อยู่ตรงนั้น ตอนนี้แหละซึ้ง
He never hesitated, despite the approaching threat.
ถ้าใครเล่น ของนี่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  ถ้าใครเล่นทอกทอกก็ติดต่อ ก็ถ้าอยากมา เล่น
Are you okay?
ถ้าอยากมาแบบอะไร พี บี ก็ได้ อะไรก็ได้หมด
He fought to the end, to protect what was precious to him.
เราจะป้องกันสิ่งจริง
Somehow I managed to get this far. But I don't have much chakra left.
จักระฉันใกล้จะหมดแล้ว ฉันได้จักระกับท่านแต่จักระฉันใกล้จะหมดแล้ว โอ้โห น่ากลัวจริงๆ
I'll stop him, one way or another.
ฉันจะหยุดหมอนั่นด้วยตัวเดียว
There are things I must protect.
มินาโตะ
And as long as I have that, I swear.
This is the story of a hero.
นี่นี่คือเรื่องของฮีโร่ฮะ โอ้โห โหดจริงๆ
I'll never give up.
ฉันจำ
The story of a hero
ฉันจะไม่ ตายเลยไม่รู้
I love.
นี่คือ นี่คือเนื้อ นี่คืออะไรดีวะ นี่คือเรื่องเล่าของฮีโร่ที่ฉันรัก จบกันไปแล้วสำหรับบทแรกนะ โอ้โห ซึ้งจริงๆนะ อ้าว อืม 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 เซฟ นะ เราจะมาเล่นกัน เอ่อ ไม่รู้ดิ ใช้เวลาไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ไม่ข้ามดีกว่า
A hero
ฮีโร่
bears longing,
แบร์ โอ้ย ไม่รู้อะ
brings hope. Even if you walk into the jaws of death,
เขา
even if you're faced with crisis.
อะไร จนตัวตาย ข้ามเถอะ
<laughs> Ramen, ramen.
ราเมงราเมง
And Kakashi Sensei's buying.
<laughs>
Couldn't be better than that.
อุซุมากินารูโตะ member ทีมคาคาชิ member ทีมคาคาชิซากุระฮารุโนะ
Well, you and Sakura are both working hard to help rebuild the Leaf.
คาคาชิฮาตาเคะ เป็นทีม เป็นหน่วยเจ็ด
A superior should reward his subordinates every once in a while.
เป็นครู หัวหน้าหน่วยเจ็ด
I wish Sai could
ไป ไปกันโลด มากินราเมงกันดีกว่า มากินราเมง ราเมง <laughs> พอแล้วโยม ไอเล่นแล้วโยม ครับครับ ไปโลด วู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห แหลกมากอะ ไม่รู้สินะ มันเยี่ยมยอดไปเลยสารจอร์นะถ้าทุบหม้อทุบไหอะไรพวกนี้ มันก็จะมีของออกมาให้เราอะคอยดูนะ เปียะเรียบร้อย ตอนนี้ก็ไปกันต่อ นี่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 เฮ้ยแหลกมากอะเวลารีเจนนี่แหลกมากอะ Activate เสียงฟ้าหรือไงหนอ Go to the go go to อิจิราคุราเมงปึ๊บโหแหลกมาก ไปต่อ ราเมง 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 ไม่เข้าเลย ราเมง ราเมง นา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 ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เอาละฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าใครอยากดูตอนต่อไปก็ต้องกดติดตามและฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ